เช้ามาท้องฟ้าโปร่งสีขุ่นขุ่นของเมฆมันจะเกิดอะไรขึ้นในอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันข้างหน้าติดตามมาจะบอกครับวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นหกค่ำเดือนสิบเอ็ดเช้ามาพบท้องฟ้าสีขุ่นลมเบาสงบไม่มีทิศทางอากาศเริ่มร้อนอบอ้าวขึ้น ซึ่งมันเป็นสัญญาณจะบอกเราว่าในอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันข้างหน้าในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากเจอฝนฟ้าคะนองจากพายุฤดูร้อนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สิบห้าถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศไทยก็จะกลับมามีอากาศกาศที่ร้อนอบอ้าวเหมือนเดิมฟันธง ซึ่งจะร้อนไปกี่วันรอคอยข้อมูลที่ยังมาไม่ถึงว่าจะออกมาในรูปแบบใดบางคนอาจจะคิดว่าในเมื่อศาสตร์การพยากรณ์สามารถพยากรณ์อากาศวันพรุ่งนี้มะรืนได้ ทำไมไม่รู้ว่าอากาศวันต่อไปหรือถัดไปจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็พยากรณ์โดยไม่ต้องรอข้อมูลก็ได้ไม่ใช่หรอ คำตอบคือไม่ได้ก่อนจะพยากรณ์อีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันได้มันต้องรอข้อมูลที่จะเกิดขึ้นจริงเสียก่อน ถ้าทำอย่างนั้นได้เราก็คงไม่จำเป็นต้องบันทึกข้อมูลทุกวันก็ได้ ใช้ข้อมูลเดียวพยากรณ์ไปได้เป็นร้อยร้อยปีเลยสิถ้าทำอย่างนั้นได้เพราะดินฟ้าอากาศมันมีความเปลี่ยนแปลงไปตามการเปลี่ยนไปของวันเวลา คำว่าความสมมาตรมันไม่ใช่ว่าลักษณะของสองขั้วความสมมาตรมันจะมีรูปร่างที่เหมือนกันเป๊ะเสียที่ไหนรูปร่างหน้าตามันดูคล้ายๆกันเป็นแค่บางส่วนแต่มีบางส่วนที่แตกต่างออกไป เช่นเมื่อช่วงพฤศจิกายนปีกลายนี้ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำไมถึงมีฝนชะข้าวที่ตากช่วงกำลังเกี่ยวข้าว มาปีนี้ทำไมผมบอกว่าไม่เจอเพราะไม่พบลมสวนลมใต้ในข้อมูล หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเหมือนฝนที่เกิดในช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ข้อมูลพฤศจิกายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันบอกลมทิศเดียวคือลมมรสุมประจำฤดูไม่มีลมสวนลมใต้ให้เห็นมีแต่ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่เป็นลมประจำฤดูหมายถึงลมอีสานที่เป็นคู่สมมาตรของมันนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไป ดังนั้นเราถึงต้องนำข้อมูลที่ได้มาย่อยตีความใหม่ทุกๆหกเดือนยกตัวอย่างพายุซันปา เราพบสัญญาณมันนอดเดียวจากลมสวนอีสานเพียงวันเดียวคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมพายุฤดูร้อนที่มีเมื่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันแทบไม่มีให้เห็นด้วยซ้ำจับสัญญาณแทบไม่ได้แต่ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นได้แค่โลธรรมดา แต่มันไม่มาบ้านเราถือว่าผมพยากรณ์ผิดเพราะไม่มีพายุเกิดจริงตามที่พยากรณ์ไว้ซึ่งพายุลูกนี้มันสมมาตร สามร้อยหกสิบ วันของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ที่ชื่อพายุนานแก ซึ่งชีวิตของพายุลูกนั้น มันก็สลายตัวไปกับกระแสลมกรดที่เป็นคลื่นกระแสลมตะวันตกเหมือนกับพายุซันปาในวันนี้เช่นกัน มันเลยไม่มีผลกระทบอะไรกับบ้านเรา เอาเป็นว่าผมพยากรณ์ผิดก็แล้วกัน ถ้าจะพูดไปแล้วจากการศึกษาหาความสมมาตรของลมระดับ ห้าจุดห้า กิโลเมตร หรือ ห้าร้อย เอช พี เอ ของบรรยากาศชั้นกลางและลมชั้น สิบเอ็ด กิโลเมตร หรือ สองร้อยห้าสิบ เอช พี เอ ที่เป็นชั้นลมสำคัญในการเกิดการเปลี่ยนแปลงของลมฟ้าอากาศระดับผิวพื้นระดับล่าง ผมกำลังศึกษาหาความสมมาตรของมันอยู่ผมมาพบว่าความสมมาตร สามร้อยหกสิบ วันมันมีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายคลึงกันชนิดไม่ต้องตีความให้ยุ่งยากพอที่จะนำมาใช้เป็นส่วนประกอบในการพยากรณ์ได้ แต่ลมชั้นเหล่านี้ในความสมมาตร หนึ่งร้อยแปดสิบ วันของระดับเหล่านี้ เราจะต้องจับตีความให้มันมาเป็นคู่สมมาตรกันเหมือนการจับคู่ของลมมรสุมที่เป็นลมผิวพื้น ยกตัวอย่างฤดูฝนลมผิวพื้นคือลมตะวันตกเฉียงใต้ แต่ฤดูฝนลม สิบเอ็ด กิโลเมตรจะพัดสวนทิศกันเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ พอฤดูหนาวลมผิวพื้นเป็นลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ลม สิบเอ็ด กิโลเมตรจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งมันพัดสวนทางกับลมชั้นล่าง นี้การจับคู่ความสมมาตร หนึ่งร้อยแปดสิบ วันที่สามารถนำมาใช้เป็นส่วนประกอบในการศึกษาหาความสมมาตรของบรรยากาศที่อยู่สูงขึ้นไป ในการศึกษาศาสตร์ที่เรียกว่าการจับคู่ความสมมาตร ซึ่งมันก็สอดคล้องกับประสบการณ์ที่ผมบอกว่าถ้าหากพบลมผิวพื้นสวนทิศหรือพัดผิดปกติกลับทาง มักจะเป็นสัญญาณบอกถึงความผิดปกติของฤดูกาลเช่นอาจเป็นสัญญาณของพายุความกดอากาศต่ำและอื่นๆ ลมล่างที่พัดช่วงเช้าเช้าสามารถอธิบายได้ว่าลมชั้นบนพัดอย่างไรได้ด้วย ในยามเช้าเช้าที่ลมล่างพัดอ่อนเบามาก มันจะถูกพลังอำนาจสนามแม่เหล็กของบรรยากาศชั้นบนบนฉุดให้มันพัดตามลมชั้นบนในช่วงที่ลมล่างพัดอ่อน ซึ่งเป็นจุดสังเกตอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราได้รู้ว่าลมที่อยู่ระดับที่สูงขึ้นไปพัดไปในทิศทางใด ก็โดยการสังเกตที่ลมผิวพื้นที่เวลามันมีกำลังพัดเบา ซึ่งช่วงที่ลมผิวพื้นพัดอ่อนส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงเช้าเช้า เพราะเป็นช่วงที่พื้นที่อากาศส่วนใหญ่จมตัว ลมจะนิ่งสงบการเคลื่อนไหวของลมชั้นล่างจึงจะพัดตามการเหนี่ยวนำของลมชั้นบนถ้าพัดจนเห็นใบไม้ไหวๆแสดงว่าลมชั้นบนที่พัดผ่านเหนือหัวเรา มีกำลังแรง ใครที่มีนิสัยในการตื่นแต่เช้าสามารถที่จะเก็บรายละเอียดข้อมูลเหล่านี้ได้ ซึ่งผมเป็นคนตื่นสายทำให้พลาดโอกาสข้อมูลอากาศช่วงเช้าเช้าบ่อยมาก การพยากรณ์ที่ไม่แม่นยำส่วนหนึ่งจากการเก็บข้อมูลนี้แหละ ที่ไม่ครบถ้วนดังนั้นใครที่จะมาเอาเป็นเอาตายกับการพยากรณ์ในรูปแบบนี้ว่าจะต้องแม่นชนิดแบบตาเห็นภาพอนาคตได้เลย อย่าไปฝัน เอาแค่ว่ามันพอเป็นการนำทางให้เราได้แบบเป็นภาพลางๆในการมองอากาศในอนาคตได้ก็นับว่าเป็นบุญแล้ว ซึ่งมันยังดีกว่าที่เราไม่รู้อะไรเลยมืดทั้งแปดด้าน ดังนั้นการพยากรณ์อากาศในรูปแบบการจับคู่ความสมมาตรเพื่อหาสัญญาณอากาศที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มันไม่ใช่เรื่องยาก แต่มันไม่ใช่จะง่าย มันขึ้นอยู่ที่ประสบการณ์ความสามารถจดจำใส่ความรู้สึก ซึ่งมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์แหละ ทุกคนสามารถเข้าถึงจับต้องได้ โดยไม่ต้องมีเครื่องมือเทคโนโลยีราคาแพงใช้ในการตรวจวัด อยู่ในป่ากลางทุ่งนากลางไร่อ้อยไร่มัน เราสามารถนำไปใช้ได้ ในชีวิตประจำวันสำหรับคนระดับรากหญ้า การศึกษาน้อยอย่างพวกเราอาจช่วงนี้กำลังร้อนอบอ้าวจนมีบางคนบ่นว่ามันเป็นฤดูอะไรกันแน่ นี่แหละครับ ช่วงที่อากาศมีความแปรปรวนตามที่บอกไว้ ร้อนแบบนี้ ถ้ามีความกดอากาศสูงแผ่ลงมา มันจะเกิดฝนจากการปะทะอากาศที่อากาศเย็นมันมาช้อนให้อากาศชื้นยกตัว ดังนั้นพยากรณ์ตามบันทึก หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก็จะพบว่าช่วงถัดไปคือ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงที่ทุกพื้นที่จะมีอุณหภูมิสูงร้อนอบอ้าวแปรปรวน เย็นค่ำๆยังมีฝนบางแห่งได้อยู่ โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมพบเมฆฝุ่นด้วย อากาศวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมน่าจะยกตัว ดีกว่าวันอื่นๆ และวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่เป็นโฟกัสความกดอากาศ ความกดอากาศสูงแผ่ลงจะมีฝนปะทะอากาศในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เพราะบันทึก หนึ่งร้อยแปดสิบ วันบอกถึงฝนที่เคลื่อนมาจากทิศตะวันออกด้วย วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พบลมอีสานแรงในบันทึก หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน คาดว่ามวลอากาศเย็นความกดอากาศสูงน่าจะกำลังแรงจนสามารถทำให้มีหย่อมโลพัฒนาตัวซึ่งมันจะมีผลกระทบช่วง สอง สาม สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามที่พยากรณ์ไว้ บทความนี้คงจะไม่พยากรณ์ยาวมากเพราะได้พยากรณ์พอเป็นแนวทางเอาไว้ก่อนหน้านั้นมาแล้ววันนี้แค่มาเล่าความสมมาตรของลมชั้นบนว่ามีความสมมาตรในรูปแบบไหน และเราจะนำเอาความสมมาตรเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์เป็นส่วนประกอบเพื่อใช้ในการพยากรณ์อากาศในอนาคตได้อย่างไร มีบางคนชอบบอกว่าผมเคลมเขามาหาว่าผมไม่ได้ทำวิจัยค้นคว้าอะไรมาเลย ว่ามโนเอาก็มี สมมาตรเขาบอกว่าสมมั่ว ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งทั้งที่มันมีจริง และมีมาพร้อมกับการเกิดขึ้นของจักรวาลนี้แล้วแต่ไม่มีใครรู้จักและนำมาใช้ประโยชน์พอผมมาค้นพบเผยแพร่ออกไปคนเลยมองว่ามั่วมโน เพราะเขาว่าไม่มีในตำราในศาสตร์ใดๆที่จะกล่าวถึงสักเล่มที่จะพูดถึงทฤษฎีที่จะมารองรับไม่มีแต่เขาไม่เคยสงสัยสักนิดเลยว่าการที่ตำรานี้ไม่เคยมีปรากฏในตำราเรียนใดๆเลยเป็นเพราะ ผมเป็นผู้ค้นคว้าวิจัยขึ้นจริงตามที่ผมกล่าวอ้างแต่ไม่มีใครเชื่อว่าผมค้นคว้ามาอันนี้เรื่องแปลกคนจบป สี่ ไม่มีสิทธิ์คิดอะไรใหม่กับเขาเลยหรือคนจบป สี่ มีสิทธิ์ไหมครับครับสวัสดี